สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับวันนี้พี่แว่นมีหูฟังจากแบรนด์ที่ณตอนนี้ยังไม่มีขายในเมืองไทยแต่เร็วๆนี้ได้ข่าวไว้บ้างว่าจะมีขายในเมืองไทยแล้วจาก distributor เมืองไทยนะผมนั่นก็คือ Tesoro หูฟัง 7.1 จำลองที่มีชื่อรุ่นว่า KUVEN ตัวนี้นี่ทำหน้าเข้มเลยกู กล่องก็ยังคงเป็นเหมือนคีย์บอร์ด mechanical keyboard รุ่นที่แล้วจำชื่อรุ่นไม่ได้ละ กล่องก็จะแบบเอียงๆเนี่ยทรงแบบเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรประมาณนี้อย่าง KUVEN ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่มาพร้อมระบบ 7.1 จำลองนะฮะน่าจะเป็น sound card USB นะผมสีก็มีสีขาวสีดำย่านรับเสียงอยู่ที่ 20.12 เฮิรตซ์ จุดเด่นของเขาเท่าที่แว่นดูแล้วก็ลองใช้งานมานะครับผมก็นั่นแหละ 7.1 จำลองหูฟังเก็บเสียงภายนอกได้ค่อนข้างดีนะครับผม noise cancelling ค่อนข้างดีนะโอเคไม่ใช่ noise cancelling นะนี่มันไมค์อันนี้คือมีอยู่นะฮะจุดเด่นของเขาในไมค์ก็มีแนว noise cancelling แล้วอีกอันหนึ่งที่หูฟังเก็บเสียงรบกวนได้ดีก็คือ noise reduce นะฮะโอเคมาดูข้างในกล่องเขาก็จะมี อะแดปเตอร์มาให้พอสมควรเลยอันแรกก็จะเป็นสายต่อความยาวสาวความยืดนะนี่ <laughs> เป็นสายต่อความยาวน่าจะ 1.5 ถึง 2 เมตรประมาณนั้นดูจากความยาวของสายแล้วนะครับก็เป็นสายถักสีเทานะ อันที่2ก็จะเป็นอะแดปเตอร์2มา1นะครับผม ไม่ใช่1มา2นะเพราะว่าด้วยตัวของเนี่ยด้วยตัวหูฟังเองมันเป็น2มานะฮะ2นี่คือมี2ปลั๊กนะฮะ2มา1เอาไว้ใช้งานกับอะไรสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตนะฮะสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็เสียบใช้ได้และอันที่3ครับ พระเอกเลยนั่นก็คือ USB Sound Card นะฮะ เป็น USB 2.0 เสียบกับ PC เราแล้วก็เอาออกมาเป็นนี่ เสียบต่อเลยนะฮะแบบนี้มันดีเพราะว่าบางทีบางอารมณ์อ่ะอย่างพี่แว่นบางอารมณ์ก็ไม่ได้อยากใช้ USB Sound Card อยากเสียบตรง เวลาเราจะเช็ค character ของหูฟังเนี่ย เราก็ต้องเสียบตรง อนาล็อกตรงเข้าไปใน Sound Card เลยนี่ครับผมการเชื่อมต่อของเจ้าตัวหูฟังอ่ะก็จะเป็นอนาล็อก 2.0 มีไมค์มีหูฟังฮะสีชมพูแล้วก็สีเขียว ไล่มาไล่มาฮะ controller นะฮะ controller ก็นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น mute ไมค์นะฮะ mute ไมค์ volume ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง มีสัญลักษณ์บอกมากไปน้อยน้อยไปมากนะฮะไล่มาที่หูฟังด้านซ้ายก็จะเจอหูฟังพร้อมกับไมโครโฟนติดอยู่นะไมโครโฟนถอดไม่ได้นะนี่ให้ดูชัดๆก็ตั้งได้อย่างนี้นี่เองนะฮะ ปรับระดับได้ นี่ฮะ เป็นพลาสติกนะฮะไม่ใช่เหล็กนะผมเป็นพลาสติกทั้งดุ้น หูฟังบิดได้นะฮะ นี่ฮะจากตรง ก็บิดได้ เหมือนกันฮะบิดได้ เวลาวางกับพื้นก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ฝั่งขวาก็เหมือนกันนะฮะ Break the rules นะฮะนี่คือ wording ของทาง TESORO นะฮะ ที่ครอบหัวนะฮะก็จะเป็นสีเทาปั๊มลึกเข้าไปเป็น TESORO ด้านล่างก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆนะฮะ ear cup 2อันนะฮะก็จะเป็น ฟองน้ำเหมือนกันแล้วก็เป็นหนัง ไอ้ที่เป็นหนังนี่แหละที่ทำให้เป็น noise reduce ได้อย่างดีนะฮะ นี่เดี๋ยวพี่แว่นใส่ให้ดู ทรงมันจะแปลกๆหน่อยนะมันจะ ตอนแรกก็งงว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาวะนี่ฮะ พอใส่ปุ๊บ ตัดเสียงภายนอกได้ก็ประมาณ 30-40% เลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ ใส่กันอย่างนี้แล้วฮะเดี๋ยวมา ลองฟังเสียงไมค์กันครับ
ฮัลโหล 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 1 2 3 4 5 6 นี่ก็เป็นเสียงไมค์ของเจ้า TESORO KUVEN นะครับผม ก็เสียบตรงเข้ากับตัว Sound Card นะครับ ปรับไว้ที่ 100% เลยครับผม แล้วก็ boost อยู่ประมาณ 20% 20 บวก 20 นะครับผม ซุ้มเสียงก็ประมาณนี้ครับผม 1 2 3 4 5
เป็นยังไงบ้างผมสำหรับเสียงไมค์ของเจ้าตัว TESORO KUVEN ตัวนี้เสียงมันออกจากแหลมๆรีบๆนะครับผมถามว่าพี่แว่นถูกใจไหมไม่ค่อยถูกใจเสียงไมค์แบบนี้เท่าไหร่ แต่ช้าก่อนนี่พูดเป็นหนังจีนเลยช้าก่อน <laughs> ก็เสียงตัวหูฟังตัวนี้ครับถูกใจพี่แว่นมากครับย่านเสียงของเขาก็คือกลางเบส แว็บแรกที่ฟังนี่ก็คือแบบโหฟังเพลงแบบเพราะเลยและยิ่งเขามีไอ้ที่เขาบอกว่าเป็น noise video ก็คือพอใส่ปุ๊บนี่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเสียงภายนอกรบกวนเนี่ยมันเข้าได้น้อยมากผมตัดเสียงรบกวนภายนอกได้เลยนะผมทำให้เราดื่มด่ำกับการฟังเพลงเล่นเกมแล้วดูหนังของเรานั้นๆได้นะครับผมการใส่เนี่ยมันจะรู้สึก หนีบในตอนแรกนะครับผมหนีบตอนแรกแต่พอใส่ไปเหมือนมัน burn ไปเรื่อยๆฮะอาการหนีบมันก็จะหายลงไปแต่แว่นชอบ character เสียงประมาณนี้อยู่แล้วผมเสียงมันจูนมาค่อนข้างเพราะนะครับผมพี่แว่นฟังผ่านเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คืออนาล็อกเลย นะเสียงก็อย่างที่บอกว่ากลางเบสแล้วก็เบสเนี่ยกระเดื่องกับเบสเนี่ยแยกกันออกไม่เกาะกันไปแบบเป็นคู่ แบบอารมณ์เหมือนไม่ได้ burn นะครับผมแต่ตัวนี้ฟังมาในแว็บแรกคืออันนี้ยังไม่ได้ burn นะฟังแว็บแรกก็แบบโอ้โหมันแยกเสียงได้ดีขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้า TESORO KUVEN ตัวนี้ไม่นานนะฮะอาจน่าจะมีขายในประเทศไทยแล้วนะผมซึ่งณตอนนี้ TESORO ก็จะเป็นแบรนด์ที่หลายๆทีม e-sport ระดับโลกใช้กันแล้วอย่างเช่น Navy หรือว่า Virtus Pro นะครับผม Virtus Pro ก็ใช้ TESORO นะครับผม Navy ก็ใช้ TESORO ใครที่ดูการแข่งขัน e-sport ระดับโลกก็จะเห็นโลโก้ TESORO ขึ้น หลายทีมแล้วนะครับผมโอเคพี่แว่นคงไม่ได้ฝากว่าหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำนะณตอนนี้มันยังหาไม่ได้นะผมก็ถือว่าเป็นไกด์ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ กำลังจะเข้ามาขายในเมืองไทยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ TESORO KUVEN นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Ooh, Baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า